ใครที่จะเล่นคนเดียวนะผมแนะนำให้ปิดเน็ตเล่นเนาะจะได้ไม่มีโฆษณานะครับ เลือกรถที่เราชอบ เราซื้อได้ประมาณ 3-4 คันนะครับช่วงเริ่มต้น มีเงินอยู่ 30,000 มีรถเก๋งด้วยนะ แล้วก็เลือกงานตรงคำว่า task นะครับ TASK ที่เป็นรูปบ้าน แล้วก็เลือกเหมือนเราซื้อรถเมื่อกี้ อันนี้คือหางที่เราจะลากนะครับ พ่วงที่เราจะลาก ถ้าเลือกได้แล้วกด start นะครับ ทีนี้ผมจะให้สังเกตเส้นสีขาวที่อยู่ข้างบนนะครับเห็นไหม แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอยู่ทางซ้ายสุดของเส้นสีขาวตรงกลางนะครับเห็นไหม สามเหลี่ยมก็คือจุดเริ่มต้นของเราตอนนี้นะครับ วิธีจบงานก็คือเราจะต้องขับไปเรื่อยๆให้สามเหลี่ยมเนี่ยไปอยู่ขวาสุดของเส้นสีขาวคือจบงาน ส่วนเส้นสีเขียวข้างล่างคือ damage ของรถนะครับความเสียหายของรถ ใครที่ไม่ถนัดพวงมาลัยเนาะ มาปรับเป็นลูกศรได้นะหรือว่าไจโรสโคปก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยคือ ปรับกลางวันกลางคืนอันนี้ผมปรับกลางวันใช่ไหม อันนี้คือกลางคืน อันนี้พระอาทิตย์ตกนะครับเมื่อกี้พระอาทิตย์ขึ้น อันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ฝนตก หมอกลง เมฆเยอะนะครับ ปรับสูงไป ถ้าใครนะครับอยากขับง่ายๆเนาะ ให้ตั้งตรงนี้เป็นสีแดงเพราะว่า เราจะทะลุกับ NPC ได้นะครับทะลุรถ NPC เดี๋ยวดูนะ นะครับทะลุรถได้ แต่ถ้าเราเปิดไว้นะครับมันจะเป็น ถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันจะชนกัน ถ้าใครอยากขับแบบสมจริงก็เปิดไว้ หรือตรงนี้คือความหนาแน่นของจราจรนะครับ low ก็คือต่ำสุด high คือสูงสุดนะครับ ไม่อยากให้มีรถบอทเยอะก็ปรับตรง low เนาะ ถ้าอยากให้มีรถเยอะๆก็ปรับ high นะครับ หรือกลางๆก็ได้ ตอนนี้เราก็วนกลับมา จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ จะเห็นว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ทางขวาละ นี่ก็จะจบงานแบบนี้เลย ถ้าใครที่อยากขับไกลๆเนาะ ตรงนี้มันจะให้เราปรับขนาดของแผนที่ได้ นะครับ 2 3 4 แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะขับ แผนที่ประเภทไหนนะครับ หรือจะสุ่มก็ได้ มีภูเขานะครับ เมือง แล้วก็ที่ราบ แนะนำให้สุ่มเอาก็ได้ รถติดหรือว่ารถคว่ำอะไรแบบนี้ แต่ที่ขีด3ขีดแล้วก็กดรถลาก แบบนี้ ลองไปเล่นกันดูนะครับ